โอเคครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Creature of Sonaria นะครับผมเอาแหละวันนี้มีตัวละครใหม่มาเล่นกันนะ เป็นตัวที่ ลองไปเล่นมาแล้วแล้วแบบเข้ามือสุดๆนะ ตัวนี้นามนั้นมีชื่อว่า GYROUDUS นะ อ่านถูกแหละ อ่านเท่ด้วย GYROUDUS เท่ดีดูจากพี่แกแล้วเป็นตัวที่มีเกราะหนานะ น่าจะทนต่อแรงกัดได้ แล้วเป็นสัตว์บกนะ มีความใหญ่แบบมหาศาลด้วย แต่ว่าก็เวลาไปเล่นจริงมันก็ไม่ได้มหาศาลขนาดนั้นนะ เอาแหละไปดู gameplay กันดีกว่าว่า จะเป็นยังไงนะกับเจ้า GYROUDUS Let's do that เอาละมาแล้วครับ GYROUDUS ลอยมาเป็นผีเลยนี่ ฮัลโหลทำไมเป็นผีอย่างนั้น จะเป็นอะไร โอ้ให้ตายสิเราไปทำอะไรมาแล้ว GYROUDUS ตัวนี้เหมือนจะโตเป็น sub adult เป็น elder เรียบร้อยแล้วนะ โตมาที่ 84% นะอายุ 167 ปี ตอนนี้เราหิวน้ำมากเลยอ่ะข้างหน้านั้นบ่อน้ำอยู่นะ แต่ว่าบ่อน้ำตรงนี้นี่เต็มไปด้วยแบบ ส่วนมากนะ จะเต็มไปด้วยแบบ สัตว์ร้ายอันตรายอันตรายบ่อใหญ่ต้องระวังให้ดี โอ้แต่มาวันนี้ น้ำจะโล่งนะ เอาล่ะสำหรับเจ้า GYROUDUS ตัวนี้นะเหมือนจะมี skill หนึ่งซึ่งได้ข้อมูลมาเหมือนจะทำให้แบบกระดูกหักอะไรหรือเปล่านะ something นะมี2 skill ด้วยกันเจ้า GYROUDUS ตัวนี้ตัวskill ที่2นะเป็น skill วิ่งเร็วนะ ใช่เป็นตัวมหาศาลที่วิ่งเร็วที่สุดที่เขาเคยเล่นมาแล้วอ่ะผมชอบตัวที่แบบวิ่งเร็วนิดนึงนะซึ่งตัวนี้แบบ ตอบโจทย์มากตอบโจทย์มากและ skill แฝงของเขาก็คือสามารถกัดไอตัวที่แบบบินอยู่บนท้องฟ้านะเวลากัดปุ๊บ พี่แกเหมือนจะแบบติดสถานะปีกขาดหรือเปล่าบินไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้ด้วย โอ้โหโอ้ข้างหน้านั้น มีกอซิลล่าว่ะเราสามารถที่จะล่าพี่แกได้ไม่น่าไหวหรือเปล่าตัวเบลอเทอร์เลยอ่ะ เป็นอะไรที่ยากในการล่านะผมว่า โว้โว้โว้แล้วตัวนั้นคืออะไรล่ะ ปราสาทเดินได้อย่างนั้นเหรอใหญ่เกินไปหรือเปล่า กินกัดเข้าไหมเนี่ย กัดไม่น่าเข้าหรือเปล่าเพราะว่าอาจจะสู้กับมันไม่ไหวสักเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเราเป็น elder ก็น่าจะลองได้นะ ไว้ก่อนแล้วกันรอค่าโตเต็มที่ก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวจะได้ไฮไลท์น้อย เซิร์ฟนี้จะเงียบเหงามากเลยอ่ะให้ตายเถอะผมเปลี่ยนเซิร์ฟ ไอ้ตายแต่อันนี้เหมือนจะเป็นเพื่อนนะวะสีฟ้าฟ้านี่เหมือนจะเป็นเพื่อนจากใน Roblox จะกินเพื่อนก็กระไรอยู่นะ มาเป็นมิตรนะโอเคมาเป็นมิตร ให้หนึ่งที ไม่สามารถรู้ได้เลยแหละว่าใครซะนั้น หน้านี้จะมีอยู่หนึ่งตัวนะไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไรสามารถไหมตอนนี้ฉันกำลังหิวอยู่พอสมควรเลย การที่มีอาหารสักหนึ่งมื้อเป็นอะไรที่ดี เป็นหนึ่งมื้อที่ ข้าว่าข้าน่าจะคิดไม่สู้แล้วหมอนี่น่าสนใจเลยผมว่า เอาเหรอเอาจริงเหรอ เอาจริงก็มาสิขอคำเดียวเท่านั้นแหละ ถึงแก่ชีวิตเลยนะ มาสิ เออ เราได้มื้อใหญ่แล้ว เออชีวิตมีค่านะ อย่ามาซ่าอย่ามาซ่า อย่ามาซ่าเฮ้ย เฮ้ย หยุดเลยนะ เฮ้ยมันเอาเหรอ ยังไง ขอคำเดียว ขอคำเดียวมึง นี่ไง มาสิ มา ซ่าเหรอ ให้ตายสิ หนีไปหาเพื่อนเลยอย่างนั้นเหรอโถเอ้ยเอาแล้ว เอาซากอ่ะ เฮ้ยมันจะมีตัวมาซากที่เราล่ามาเอาหายไปเลยโอ้ยผมว่าไอ้ซากนี้มันน่าจะมีไอ้เซิร์ฟนี้มันน่าจะมีโปรหรือเปล่าอ่ะเห็นเขาบอกว่ามันมีโปรแบบ ดึงซากด้วยนะโอเคโอเคงั้นเราย้ายเซิร์ฟกันดีกว่า บ๊ายบายเจอกัน ว่าแต่เขาไปกิน ซากหน่อยนึงแล้วกันความจริงฉันก็อยากกินหรอกนะแต่ว่าฉันเดินไปหมดแรงก่อนอะ สักครึ่งท้องแล้วกัน ประมาณนี้พอ โอ้ ตัวนี้มีหนึ่งตัวงั้นโอ้โหอาหารอโนชะเออแล้วโตแล้วไง ขออนุญาตเลยแล้วกัน ชิ เอาไปเรือแพงได้อย่างนั้นหรอ ให้ตายสิก็ถือว่าเจ้ารอดตัวไปอะนะ เจอ เฮ้ย โดน เฮ้ยเดินดิ เออ Come on come on เฮ้ยแล้วกู เฮ้ยแย่แล้วมึงเฮ้ย เฮ้ยติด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  เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่นะกูจะมาจมน้ำตายแบบนี้เหรออุ้ยกลัวชะมัด <laughs> ไม่นะ ทันปะเนี่ย เกือบจมน้ำตาย โอ้โหมึงเอ้ยฉันเกือบไม่รอดแล้ว โอ้มีตัวมาฮิวให้ด้วยอ่ะ ขอบใจมากเลยอ่ะ ขอบคุณมากขอบคุณยังจะกัดอีกเหรอ กัดทำไมเล่า อย่ากัดสิ อยากจะเอาใช่ไหม ความจริงมันก็ อยู่ดีมีสุขข้าวสาจะไม่ซัดเจ้าเฮ้ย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 ทำไมซากมันเน่าเร็วจังอ่ะให้ตายเถอะ จะเน่าแล้วเหรอ รีบบทเลยกู โอ้โถเอ้ยให้ตายสิตายอีกแล้วอ่ะ มันเน่าไปที่เรียบร้อยอ่ะ เอาแหละปล่อยให้ไหลไปแล้ว เอาแหละเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของมันก่อนเลยดีกว่าตัวนี้นะหลังจากที่เป็นอดัลไปที่เรียบร้อยนะมีพลังชีวิตอยู่ที่ 8,000 นะสร้างความเสียหายได้330 นะพลังงานอยู่ที่64โอ้ stamina น้อยมากเลยอ่ะตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 7,800 ปอนด์นะไปวิ่ง อยู่ที่62เดินอยู่ที่40ว้าวให้ตายสิน่าเป็นตัวมหาศาลที่วิ่งเร็วที่สุด หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ตั้งแต่ที่เล่นมาก็ น่าจะเป็นตัวที่วิ่งเร็วที่สุดชอบมากชอบมาก โหดด้วยโหดด้วยไม่ว่าจะเป็นตัวบนบกหรือบนฟ้า ข้าว่าได้ ข้าว่าเจ้าทำแบบนี้แปลว่าไว้ใจข้ามากเกินไป เอาล่ะนี่คือเป็นบทเรียนสำหรับพวกเจ้าแล้วกันการที่ไว้ใจใครอ่ะ มันไม่ดีหรอกนะ มาเลย ให้รุมเลยด้วยนะ เดี๋ยวก็มาสิ ขอคำเดียว ขอ คำเดียวเท่านั้น ข้าเดินไม่ออกแล้วอ่ะ นั่นคือปัญญาที่เจ้าทำได้อย่างนั้นเหรอฮะ damage เพียงแค่นั้นอ่ะ
Wow!
เฮ้ยยังไง เจ้าตีเดียวกับพวกนั้นหรือเปล่า ข้าก็ดูแมลงวันมาตอมขี้ มีดีแค่นี้ใหญ่แล้วกลางใหญ่แล้วกลาง โอ้ เฮ้ยเจ้าหมอนั่น เธอบอกทร็อกเหรอเอาละเอาละเรามีเป้าหมายแล้ว ตัวนั้นน่าจะเป็นตัวที่ดีเราจะอิ่มไปหลายมื้อเลยอะนะถ้าเรา ล่ามันได้อะ โอ้โห แล้วสองตัวนี้ก็ได้มาเผชิญหน้ากันแล้วไงในจังหวะนี้ โอ้โหเอ้ยให้ตายสิ สวักชะมัดเลยอ่ะแต่ทีก็ลงมาซัดกันดีกว่าซึ่งหน้าตา ต่อตา ฟันต่อฟันน่ะ เจ้ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ เอา แล้วพลาดไงเอ้ย ฮึบ มึงเอาเหรอ ฮะ ฮะ มึง ตัวนอกบทข้าว่าจะไม่เล่าไม่ล่าแล้วนะ โดนไซเจ้าเบือก โดนซาโดนซาโอ้ไม่รู้ซะแล้วข้าเป็นใคร แต่นั่นคือกฎข้อเดียวของข้าถ้าข้ามีเนื้ออยู่นะ พวกเจ้าก็จะปลอดภัยยังไงล่ะแล้วก็กินหน่อยหนึ่งแล้วกัน เอา <laughs> มันไม่กล้าลงมาจริงๆนะ <laughs> อย่างว่าเป็นข้าข้าก็ไม่ลงอ่ะโดนล่าซะขนาดนี้ ไว้ใจได้ที่ไหน โอเคเหมือนจะลงละอันนี้ โอ้ยเอาจริงเหรอเคอร์โบครอก เอา เฮอร์โบครอกเฮอร์โบครอกมาเลยนั่นคือปัญญาที่ เจ้าสองคนทำได้อย่างนั้นเหรอ มาสิ หืม หืม เฮอร์บกเฮอร์บก เฮ้ยพลาด แลกเลยแล้วกัน ไอ้บอดี้ ไอ้ตายสิ เจ้า ขี้ขลาดนี่นะ รุมฉันอ่ะ
นั่นคือปัญญาที่ เจ้าสองคนทำได้อย่างนั้นเหรอ
ให้ตายเถอะเดี๋ยวฉัน จะมาแก้แค้น เอาล่ะมาครับเทคที่สองนะ ให้ แกรกนี่เหมือนจะมีอะไรผิดพลาดตรงไหนแล้วทำไมข้างบนนั้นมันเท่เหลือเกินนะ มันเกินหรือไม่หรือเปล่าแล้วเราก็ไปนี่ไงไปแอบฟาร์มมาสัก กูเอาแหละแล้วได้ไปแอบฟาร์มมานะ แหมแล้วก็ใกล้จะเป็นอดาวเป็นที่เรียบร้อยนะ สัตว์มันก็ตัวใหญ่เลยไง ใช้เวลาพอสมควรใช้เวลาพอสมควรตอนนี้อายุอยู่ที่95 ปีอะนะ ใกล้จะเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้ว โว้ว ผมว่าเราซัดได้ว่ะ น่าจะเป็นเหยื่อชั้นดี แล้วในจังหวะนี้ โอ้โห โอเค ขอโทษเฮ้ยติดทำไมอ่ะ เฮ้ยแล้วเวลากดเลข2มันชอบไปขึ้นแป้นพิมพ์อ่ะ งงงงงงวยงงงวยไปแล้วเจอกันบ๊ายบายเนี่ยมันไปเลยแป้นพิมพ์ โซนี่โซนี่โซนี่ อุ้ยโดนอีกเหรอเฮ้ย โอ้ยเกินไปหรือเปล่า กัดไกลเกินไปฉันฟาร์มมานานเลยนะโอ้โหมึงดูดิ ฉันอุตส่าห์กด เวลากด skill 2มันไปชอบไปโดนแป้นพิมพ์อ่ะเนี่ยโอ้โหฝอฝา เต็มไปหมดเลยอะไรวะเนี่ย ให้ตายสิเริ่มจากการตัวเล็กๆเนี่ยแหละโอ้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 อะไรวะเนี่ย ฮะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เหรองำ งำ งำเดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย ลงมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะไปจ้ะ โอ้ยให้ตายสิดูมัน เอาจริงไหวหมอนี่ เป้าหมายชัดเจนสุดไปละเจอกัน อาหารอันโอชะ ชิกรึมกรึมเฮ้ยเอามาจากไหนไม่รู้แหละแต่ว่าอยู่ดีก็เจอ งำเลยแล้วกันโอ้ยหนืดรอด้วยรอด้วยแป๊บเดียวเลยแป๊บเดียวเลย มาแล้วมาแล้วตามเลยตามเลยไอ้หมอนี่ มันแย่งอาหารของเราได้จอดเลยมึงจอดเลย เจอแน่ จะหนีไปไหน ติดบลีดนะติดบลีดนะนี้ งำ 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 เฮ้อ มาเป็นอาหาร ให้กับฉัน โดยสดีเถอะโดยสดีคืออะไรไม่รู้แหละแต่มาเลย งำ งำ จะวินวอล์กเหรอฮะ ไม่ให้ ไม่ได้ไม่ได้ เมื่อฉันล็อกเป้าแล้วอะนะก็ต้องเป็น ฟาก <coughs> เป็นซากยังไงล่ะโอ้แต่ตรงนี้แบบ สงบ สงบนิ่งดีมาก ยาวๆเลยนะน่าจะแบบ safe zone ที่ดีซากนี้ก็น่าจะอยู่ได้ไม่นานนะโอ้ซากนู้นเน่าแล้วอ่ะเราต้องรีบหดนะรับทราบรับเรื่องรับรู้ เฮ้ย จริงเหรอมันเน่าเร็วจังอะ กินยังไม่ทันอะไรเลยอะจะเน่าแล้วอะนั่นหลุมนั่นหลุมนะ โอ้โหสวรรค์ สวรรค์มาโปรดในนี้ภาพไว้อย่างนั้นแหละเผื่อจะแบบช่วยให้เน่าช้าลง หรือเปล่าคิดเอง <laughs> ไม่ได้ผล เน่าไปแล้ว โอ้โห ให้ตายสิ ก็เป็นตัวขนาดยักษ์ <laughs> เขาเป็นซับว่ะ ตัวนี้เป็นซับอดัลซับหรือว่า เป็นอดัลแล้วน่าจะเป็นซับว่ะ มันไม่ใช่จะใช่จูวี่แบบเราแน่นอนหรอไม่เอาละข้ามขั้นเกินไป ชีวิตมีค่าอย่าไปซ่ากับมัน เสียงคำรามโอ้โห ตัวอะไรเป็นตัวอะไร ตัวใหญ่ใหญ่มากตัวใหญ่มากโอ้ยชัดเลยเป้าหมายคือกูนี่เอง ไปที่จะรอเลยล่ะ เราเจอโจทย์เก่าอ่ะ ซึ่งเขาเป็นอดัลเรียบร้อยแล้วอ่ะ เรายังเป็นซับอดัลอยู่เลยถ้าเขามาแสดงว่าเขาจะเอาเราแน่นอนตอนนั้นเตรียมตัว เร่งฝีเท้าให้ดีๆ ชัดเลยกูว่า ชัดเลย เป้าหมายมันชัดละเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ เฮ้ยมันมีการล่าตรงนั้น ตามเลยได้ปะ ขอจอยด้วยคนหนึ่ง จุ่มน้ำหายกันไปแล้วอ่ะ สวัสดี งำ งำ จะหนีไปไหน แล้วมันวิ่งเร็วไง ปราดเปรียวเหรอ เปรียวเหรอฮะเราอะ ฮะ ชิลงหลุมไปแล้วน่ะ โอ้ยหลุมหายไปแล้วด้วยอะ หลุมหายแบบนี้แสดงว่าเอาล็อกเอาเหรอ โอ้ตรงนั้นมีตัวแหมเพิ่งเกิดเลยล่ะ ขออนุญาตรับน้องก่อนเลยได้ปะ ใช้กำลัง มีอาการหิวสักเล็กน้อยอย่างนะก็จะเป็นมื้อที่ ไม่ฉันนั้นหายหิวไปได้สักพัก อร่อยไหม แลกเลยแล้วกัน แลกกัน เอ๋ ฮะ ไงล่ะโอ้โหแล้วเป็นมือใหญ่เลยนะเราอยากจะเอาอย่างนั้นเหรอ อย่าคิดนะอันนี้คือซากของฉันน่ะจะไม่ให้ใครทั้งนั้นเคยมีประสบการณ์การโดนแย่งซากแล้วนะทั้งที่ดีอะนะรีบหาย แล้วก็รีบไปนี่ ไปละเจอกัน อุ้ย ไม่นะอย่าคุณเอ็กซ์คาลิเบอร์ถือดาบเป็นใจมากฉันเพิ่งหายจากการต่อสู้เองอะ หมอนี่หยุดเลยนะครับหยุดเลย ไอ้จะอยู่ก็อยู่ กูไป หมอนี่มันตามไม่เลิกเลยนะให้ตายสิอะไรของมันน่ะ ใกล้จะโตไปอดาวแล้วไงเรา3 2 3โอ้โห มาแล้วมาแล้ว ค่อยไม่ได้หรอไม่เอาไม่เล่นอ่ะไม่อยากเล่นด้วยโอ้โหวิ่ง วิ่งซะเร็วแรงเลยมึงเอ้ย โอ๊ยเฮ้ย no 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 อย่าทำแบบนั้นอุ้ยมันจะลากไปกินเลยนะหมอไปหมอนี่ ชั่วร้ายที่สุด อันตรายมากอันตรายมากที่นี่ตอนนี้เหมือนฉันจะเป็นที่หมายปองของใครหลายๆคนอันตรายโคตรเฮ้ยตัวนี่ โอ้โห เอาเลย ฉันหิวไอ้หมอนี่ กูจำมึงได้ ตาฉัน ตาฉันตาฉัน ตาฉัน ตาฉัน ซัดแล้ว ฮะ ฮึบ สวิตช์เลย โอ้โหกัด800เลยเหรอ เกินไปหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย ฉันสู้มัน ไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน หยุดเลย ไอ้นี่อีกแล้วเหรอฮะ เมื่อกี้มันตัวใหญ่ ใช่ไหมคิดว่าตัวใหญ่แล้วทำอะไรใครก็ได้หรอฮะ มันน่าจะโดนตัวอะไรซัดหรอกลายเป็นตัวเล็กแบบนี้ เอาอย่างเรื่องบดกันหมดเลยมึงเอ้ยแป๊บเดียวหายไปในพริบตา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พ่อช่วยด้วยพ่อ ลูกโดนเปิดแล้ว ตัวบนเลยตัวบนเลยอุ้ย เฮ้ยไม่โดนอะไรอ่ะเอ้า มันมีตัวเล็กมากัดฉันอ่ะ เพื่อนเราโดนอ่ะ ใครทำอ่ะ โอ้โห เพื่อนเราเล่าเรื่องวะ โอ้ย อยู่เลยอยู่เลย โอ้โหนั่นเจ้ากัดแล้วเหรอ ให้ตายสิโฉบเก่งมากเลยอ่ะ เอาแล้วหล่นแล้วไง เกือบพลาดมึง เกินไปมากตายเอาแล้วน่ะ พอเราตายได้น่ะ XDS ดิโลเรากระโดดซัดเลย ซัดเลยโดนปะเราตีมันโดนบ้างปะเนี่ย ไม่นะ XD เราจะไปแล้วอ่ะ กระปีก กระปีกไม่โดนไม่นะ XD มึงไม่รอดแน่กูดูทรงแล้วติดบลีดตายไอ้นกตัวนี้บีดเซียนโคตรมันบังคับเก่งมากด้วย เอาละวงแตกก่อน วงแตกก่อน <laughs> มันเอาหมดตี้เลยอ่ะ โอเคสำหรับ GYROUDUS <laughs> สำหรับ GYROUDUS ประมาณนี้ดีกว่าโหต้นคลิปเอาอย่างเรื่องนะทำไมท้ายคลิปมันแปลกๆวะทำไมมันแปลกๆโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่ เข้ามารับชมนะกับเกม Creature of Sonaria นะก็หวังว่าจะชอบแล้วกันนะสำหรับคนที่ชอบก็กดไลค์นะกดซับนะเพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะโอเคสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้แหละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า See you again ไปละเจอกันครับผม